ไพ่ยมทูตบทที่สามสิบสี่คืนสู่เจ้าของเดิมดาวนีอาภรณ์เหลืองที่ปรากฏตัวช่วยแต้ใส่ปักในยามคับขันคืออึ้งใส่จริงๆได้ยินนางแค่นหัวร่อกล่าว ใช่ข้าพเจ้าเองนางเบือนสายตาไปที่ใบหน้าประมุขเสาะสัวหม้อเหลาจากนั้นก้มลงหิ้วแต้ใส่ปักขึ้นจากพื้นหิมะขณะที่อึ้งใส่ก้มตัวประมุขเสาะสัวหม้อเหลาตวาด นางแพทยาหาที่ตายเสียงดังด้านทยานปราดฟาดฝ่ามือเข้าใส่อึ้งไซอย่างดุร้ายอึ้งไซสะบัดมือต่อต้านพังตวาดถอยไปร่างอ่อนแอนสีแดงฉานของประมุขเสาะสัวหม้อเหลาถูกตีโต้จนต้องถลาถอยกลับไปไม่อาจต้านรับได้ครานั้นจึงได้สร้างความตระหนกแก่นางใหญ่หลวงยิ่งนึกไม่ออกพลังฝีมือของดนีอาภรณ์เหลืองไฉนจึงสูงส่งถึงป่านนี้ อึ้งใส่แค่นหัวร่อกล่าว เล่าจูข้าพเจ้าต้องการช่วยคนผู้นี้ออกไป เสาะสัวหม้อเหลาแค่นหัวร่อกล่าว ในบริเวณนี้มีศิษย์อยู่หลายร้อยคนท่านสามารถช่วยมันออกไปได้อึ้งไซขมวดคิ้วเล็กน้อยขายดังคุ้นคิดถึงความใดและก็ขายไข้ควรถึงเรื่องอันใดเนิ่นนานให้ดังจึงแค่นหัวร่อกล่าว ท่านรู้จักข้าพเจ้าเป็นผู้ใดหรือไม่ หรือเป็นคนรักของแต้ไซปัก คนรักศักดิ์ศรีข้าพเจ้า ท่านมีศักดิ์ศรีใดเอิงไซสอดมือเข้าอกเสื้อล้วงของสิ่งหนึ่งมาแบให้มุกเสาะสัวหม้อเราดูแวบหนึ่งแล้วถาม นี่เป็นของใดพอสายตาประมุขเสาะสัวหม้อเราเหลือบเห็นของในมืออึ้งใส่สีหน้าพันแปรเปลี่ยนเป็นซี่สลดอุทานด้วยความตระหนกเพราะก็เซถอยถึงสามสี่ก้าวใหญ่ สีหน้าแตกตื่นขวัญเสียของนางสร้างความตระหนกแก่บรรดาบริวารนางเป็นอย่างยิ่ง อึ้งใส่สอดของในมือเก็บไว้พางแค่นเสียงตอนนี้ท่านรู้จักข้าพเจ้าเป็นผู้ใดแล้วกระมังประมุขเสาะสัวหม้อเรารีบน้อมกายกล่าวอย่างเคารพยำเกรง บ่าวไม่ทราบท่านทูตพิเศษให้เกียรติมาจึงได้ก้าวร้าวร่วงเกินไป หวังได้รับความกรุณาอโหสิด้วย ประมุขเสาะสัวหม้อเราขายลูกหนังถูกปล่อยลมแล้วนางยืนไหลหอคอตกอยู่ที่ด้านข้างโดยทีท่าน่าเวทนายิ่งนัก เสาะสัวหม้อจื้อหน้าเป็นสีทันทีทราบแล้วว่าเหล่านี้อาภรณ์เหลืองมีศักดิ์ศรีระดับใด อึ้งใส่แค่นเสียงเย็นชาเทียหงเจ้าสำนักอึ้งซัวอยู่หรือไม่ อยู่ มอบให้ข้าพเจ้าน้อมรับทราบประมุขเสาะสัวม่อเรารับคำอย่างนอบน้อมแล้วจึงแหงนหน้าตวาด รีบไปพาตัวเจ้าสำนักอึ้งซัวมาโดยด่วน เสาะสัวมอจื้อน้อมกายรับคำพงปราเข้าไปในหอโครงกระดูกชั่วครู่พาสตรีอาภรณ์แพรสีหน้าซูบซีดลงโรยเดินออกมานางหนึ่งอึ้งใส่แค่เสียงชาถาม นางก็คือเจ้าสำนักอึ้งซัว ใช่แล้วเทียหงเจ้าสำนักอึ้งซัวยืนตะลึงอยู่ในที่นั้นเพราะแยกแยะไม่ออกเป็นเรื่องราวใดกันแน่ เหตุการณ์ที่แปรปรวนไม่เพียงผิดคาดหมายของแต้ใส่ปักอย่างยิ่งเท่านั้นกระทั่งประมุขเซาะสัวม่อเราเองก็คาดฝันไม่ถึงเช่นกันอึ้งใส่แค่เสียงชา ประมุขม่อเราบ่าวรับคำสั่ง ยาที่แต้ใส่ปักกืนกินเป็นท่านใส่ ใช่แล้ว มอบยาขจัดพิษให้ข้าพเจ้า นี่สีหน้าอึ้งใสเปลี่ยนแปลทันทีแต่ว่าเสียงเกรี้ยวกราด ท่านกล้าขัดขืนคำสั่งบ่าไม่กล้าอย่างนั้นมอบยาขจัดพิษมา น้อมเรียนท่านทูตพิเศษพิษฉีกหัวใจที่แต้สิปักกืนกินไม่มียาขจัดพิษ ว่าอะไร เอิงใส่ร้องสุดเสียงด้วยความตระหนกจนตัวสั่นสะท้านหน้าเผือดขาวกล่าวเสียงเครือ ไม่มียาขจัดพิษ ใช่แล้วท่านจงใจปิดชีวิตมันให้ตาย ใช่แล้วมันเป็นศัตรูของหอเรา เอิงไซขบกรามแนบแน่นนางทราบประมุขม่อเราไม่กล้าหลอกลวงนางเด็ดขาดหากนางต้องการปิดชีวิตเหลาจูเหลาจูกระทั่งแค่เสียงคัดค้านก็ยังไม่กล้าแน่นอนอึ้งใส่เป็นผู้ใดนางมีศักดิ์ศรีใดแน่นับเป็นเรื่องที่ผู้คนค้างแค้งสงสัยอย่างยิ่งแต่ทว่าที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือประมุขเซาะโซเหลาจูหวาดกลัวนางเป็นอย่างยิ่งอึ้งใส่แค่หัวร่อกล่าวอย่างนั้นข้าพเจ้าจะพาแต้เสปักกับเจ้าสำนักเทียหงไป ทราบแล้วส่งข้าพเจ้าออกจากหุบเขาน้อมรับคำสั่งครั้นแล้วประมุขเซาะโซเหลาจูเป็นผู้เดินส่งอึ้งใส่ออกจากภูเขาด้วยความนอบน้อมยำเกรง ในดวงตาลีเซี่ยวเกียงมีหยดน้ำหลั่งไหลออกมาไม่ขาดสายการสังหารที่อำมหิตโหดเหี้ยมยุติลงแล้วผลการยุติในสภาพนี้ผิดคาดหมายทุกผู้คนใหญ่หลวงนักหากไม่ใช่อึ้งใส่มาปรากฏตัวชีวิตแต้ใส่ปักต้องปิดปงลงที่หน้าหอเซาะสัวม่อเราแน่แล้วออกพ้นภูเขาหิมะอึ้งใส่กล่าวกับประมุขเซาะสัวม่อเราท่านกลับไปได้น้อมรับทราบมิทราบท่านทูตพิเศษยังมีคำสั่งใดอีกหรือไม่ ไม่มีแล้วนับแต่นี้หากให้มีคำสั่งรับอย่าได้ก่อคดีสังหารในวงพระเลงให้เหลวไหลอีก น้อมรับทราบครั้นแล้วประมุขเซาะโสเหลาจูหันกายวิ่งกลับไปภูเขาจนสุดฝีเท้าเจ้าสำนักอึ้งสัวเหลือบมองอึ้งใส่แวบหนึ่งดวงตาที่มีประกายของนางเปียกชุ่มด้วยความตื้นตันคารวะให้อึ้งใส่แล้วกล่าว ข้าพเจ้าเทียหงเจ้าสำนักอึ้งสัวขอบพระคุณที่โกเนียการุณช่วยเหลือ ความจริงผู้คิดจะช่วยท่านไม่ใช่ข้าพเจ้าแต่เป็นมันหมอกุ้ยตู้ถูแต้ใส่ปัก มันผู้นี้เทียหงเบินสายตาไปที่ใบหน้าแต้ใส่ปักจิตใจท้านหวั่นไหวจนต้องถามโพ่งไป มันเป็นผู้ใด ฉะนั้นต้องการช่วยข้าพเจ้า แต่ใส่ปักฉะไหนช่วยเหลือท่านข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยทราบนักแต่ทว่ามันคล้ายมีความสัมพันธ์กับสำนักท่านลึกซึ้งยิ่งมันเคยไปเล่นการพนันในบุริมตู้เสียได้มาสี่หมื่นตำลึงทองก็มอบแก่สำนักท่านจนหมดสิ้น ว่าอะไรสี่หมื่นตำลึงทอง ท่านไม่ได้กล่าวผิด ไม่ผิดไปได้สี่หมื่นตำลึงทองเต็มๆสีหน้าเทียหงแปรเปลี่ยนเป็นสลดทองคำสี่หมื่นตำลึงไม่ใช่สี่ร้อยหรือสี่พันจำนวนที่มหาศาลป่านนี้พอจะขู่ขวัญผู้คนให้ตระหนกตายได้ ในเมื่อแต้เซปักไม่ใช่คนของสำนักอึ้งซัวพายฉะไหนยอมมอบทองคำสี่หมื่นตำลึงให้แก่อึ้งซัว โกเนีย มันมอบทองคำแก่สำนักเราถึงสี่หมื่นตำลึงด้วยความต้องการใด ไม่ได้และก็ยังพยายามหาทางช่วยท่านอีกด้วย หาข้าพเจ้าด้วยเรื่องอันใด ประการนี้ท่านมีแต่ต้องถามมันเจียทราบบัดนี้มันถูกพิษกำเริบเข้ามาถึงหัวใจให้ข้าพเจ้าตรวจดูพอจะมีทางช่วยหรือไม่ครั้นแล้วอึ้งใส่วางร่างใต้สปากลงกับพื้นล้วงยาออกมายัดใส่ปากแจ้ใส่ปากเม็ดหนึ่งเก่งกำลังใส่สองฝ่ามือนวดเฟ้นตามจุดสำคัญทางร่างเทียหงยืนตะลึงลานอยู่ที่ด้านข้างนางนึกไม่ออกว่าเป็นเรื่องราวใดกันได้แต่เมื่อมองดูอึ้งใส่รักษาพยาบาลแต้ใส่ปักจนซึมเศร้าเท่านั้น ไม่นานแต่ใส่ปักได้สติคืนมาชัดช้าแต่สีหน้าของอึ้งใส่ซีดขาวราวหิมะ แต่ใส่ปักเบิงตาที่แตกซ่านไร้ประกายกวาดมองรอบข้างยามเมื่อเหลือบเห็นอึ้งใส่ต้องสถานขึ้นเฮือกหนึ่งเมื่อมองดูหน้านางด้วยความแตกตื่นตกใจจนแน่วนิ่ง สีหน้าของแต้ใส่ปักตอนนี้มีแววคางแคงสงสัยเป็นอย่างยิ่งขายดังพยายามทบทวนหวนคิดไปเรื่องราวใดกันแน่แต่ทว่ายังคงคิดไม่ออกตอนนั้นอึ้งใส่จับตามองแต้ใส่ปักแน่วนิ่งเช่นกันใบหน้านางมีแววรันทดหดหู่ฝืนหัวร่อแล้วทรงกายขึ้นยืนแต่ใส่ปากเก่งกำลังภายในทดลองดูรู้สึกพิษหลายนั้นยังคงมีอยู่ในร่างไม่เสื่อมคลายจึงถามอึ้งใส่ว่า โกเนียช่วยข้าพเจ้าออกจากซ้อซัวมา ใช่แล้วแต่ใส่ปากมนมองรันทดยิ่งตะเกียกตะกายขึ้นยืนโซเซ แทบไม่อาจส่งร่างต้องล้มลงไปอีกอึ้งใส่จึงรีบกล่าวแต่ใส่ปากมาดว่าข้าพเจ้าช่วยท่านออกจากซ้อซัวหม้อแล้วแต่ไม่มีปัญญาขจัดพิษให้ท่าน โกเนียไม่ใช่ไปแล้วฉะนั้นย้อนกลับมาช่วยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่อาจช่วยท่านหรือใดแต่ใส่ปากตวาเสียงเย็นชาท่านคิดจะต้องการกระไร อึ้งใสถลังก้าวใหญ่ด้วยความตนกวาจานี้ของแต้ใส่ปักเสียดแทงจิตใจนางจนบอบช้ำอย่างยิ่งนางต้องเมอมองดูด้วยความคับแค้นลันทดแต่ใส่ปักคำรามต่อไป ท่านไม่ใช่เคยบอกข้าพเจ้าเป็นคนอำมหิตจนเลือดเย็น ท่านยังจะได้กระไรจากตัวข้าพเจ้าอีกใส่หัวไปใส่หัวไปเทียหงเมื่อเห็นสภาพนั้น ดังต้องตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่มีความรู้สึกแต่ใส่ปักน่ากลัวอย่างยิ่งน่ากลัวจนผู้คนต้องขวัญเสีย เอิงไซพันหัวเราะเสียงกระเกรี้ยวรันทดพุ่งตัวปาดออกไปจนลับหายในพริบตาเดียวแต่ทว่าเสียงหัวเราะกาดเกี้ยวได้กลับกลายเป็นเสียงร่ำไห้ด้วยความเจ็บช้ำแว่วมาเป็นระยะกระทบโสตแต้ใส่ปัก น้ำตาไหลลงสู่ร่องแก้มแต่ใส่ปักเป็นทางตอนนี้แยกแยะไม่ออกความรู้สึกนึกคิดเป็นสถานใดฉะไหนจะต้องใช้ความอำมหิตเยี่ยงนี้ไปทุ่มเทใส่โดนีเยาว์วัยเพราะเหตุใดหรือเพราะกลัวเกิดรักนางจริงๆเทียหงตวาดขึ้นท่านจะได้ทำดังนี้ต่อนางได้หรือท่านไม่ทราบชีวิตท่านเป็นนางช่วยเหลือกลับมาแต่ใส่ปักมองตามต้นเสียงพงถามด้วยความงุนงง ท่านเป็นผู้ใด เทียหง ว่าอะไรท่านคือเจ้าสำนักเอื้องสัว ใช่แล้ว ท่านก็ถูกนางช่วยออกมา ใช่ข้าพเจ้าถามท่านท่านไฉนใช้ฝีมืออำมหิตเยี่ยงนี้ไปให้กับผู้มีพระคุณของท่านแต่ใส่ปักล่ำให้ทันทีอย่าน้ำตาหลั่งไหลไม่ขาดสาย ใช่แล้วตนไฉนจึงทารุณต่อนางเยี่ยงนี้เพราะเหตุใดเพราะเหตุใดแต่ใส่ปากแขนจนไข้เปล่งเสียงร่ำไห้ดังๆระบายความเจ็บปวดใจออกมาให้หมดสิ้นแต่ทว่าการร่ำไห้ที่ไร้เสียงใหญ่ไม่ใช่เจ็บแค้นรันทดยิ่งกว่ามีเสียงเทียหงส่งเสียงเย็นชาถามเพราะเหตุใดท่านบอกมา ท่านไม่เข้าใจดอกท่านไม่เข้าใจดอกแต่ใส่ปากลำพึงเบาต่อไป ชีวิตของข้าพเจ้าถูกทำลายกับมือลีเซี่ยวเกียง ลีเซี่ยวเกียงนางเป็นใคร นางเป็นสตรีคนแรกที่ข้าพเจ้ารัก ข้าพเจ้าได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจทั้งมวลให้แก่นางหมดสิ้นแต่ทว่านางกลับทอดทิ้งข้าพเจ้า ดังนั้นเองท่านจึงกลัวถูกรักและก็กลัวไปรักคน ใช่แล้วข้าพเจ้ากลัวรักไม่ว่าเป็นไปรักหรือถูกรักที่ข้าพเจ้ามีอยู่ตอนนี้เป็นเพียงคราบสังขารที่ชาเย็นกระด้างข้าพเจ้าแค้นตัวเองและก็แค้นหลีเซี่ยวเกียง ดังนั้นท่านจึงใช้ความอำมหิตไปใส่บรรดาสตรีที่รักท่าน ใช่แล้วข้าพเจ้ากลัว กลัวถูกรักและไปรัก นี่เป็นเสียงจากก้นบึ้งหัวใจที่ได้ระบายต่อผู้คนเป็นคำรบแรก แต่ใส่ปากกลัวความรักและก็กลัวถูกรักไม่ว่าเป็นสตรีเยี่ยงไรก็ตามเทียหงกล่าวด้วยความรันทด แต่เซี่ยวเหียบท่านผิดแล้วหรือนอกจากลีเซี่ยวเกียงในแผ่นดินไม่มีสตรีนางใดมีคุณค่าพึงให้ท่านรักเช่นลีเซี่ยวเกียง ทุกแห่งหนในแดนดินมีสตรีบริสุทธิ์จริงใจอยู่มากหลายนัก ใช่แล้วแต่ทว่าข้าพเจ้ากลัวกลัวความรักที่อาจจะยิ่งเจ็บช้ำใจกว่าขาแรกเทียหงฝืนยิ้มกล่าว เรื่องเหล่านั้นเรายังไม่ต้องถกถึงมันข้าพเจ้าขอถามท่านฟังว่าท่านได้ให้ทองคำแก่สำนักเราถึงสี่หมื่นตำลึง ใช่แล้ว เพราะเหตุใด ท่านมีความสัมพันธ์ใดกับสำนักเราแล้วท่านไฉนมาช่วยข้าพเจ้าถึงที่เซาะสัวหม้อเรา เนื่องเพราะวันนี้ของเมื่อสามปีก่อนปวยหุยหิวของสำนักท่านเคยช่วยชีวิตของข้าพเจ้าไว้ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าต้องเสียชีวิตไปนานแล้ว จากนั้นบอกเล่าเรื่องป่วยหวยชิวเสี่ยงชีวิตเข้าช่วยตนจนตัวตายแก่เทียหงโดยละเอียดเทียหงโพธิสักกล่าว มาดว่าซือเจกเสียชีวิตแต่ก็ไม่เสียทีที่ช่วยท่านรอดพ้นมาได้ วิญญาณในปรภพของท่านก็สุขสงบได้แล้ว แต่ใส่ปักนึกถึงทีตีหวยไปในอกเสื้อแล้วรีบล้วงออกมากล่าวตอนซือเจกท่านตายต้องการให้ข้าพเจ้านำของนี้มามอบแก่ท่าน เป็นของใดของนี้เกี่ยวพันถึงความสงบและปั่นป่วนในบูริมมีคนมากหลายเสียชีวิตเพราะมันรวมทั้งซือแปกับเตียเตียข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าได้รับการวานจากผู้คนสมควรมอบคืนแก่มือท่านโปรดรับไว้เทียหงรับมาเปิดฝาดูต้องตระหนกจนอุทานดังๆปิดฝาเต็มแรงและร้องเสียงสถาน นี่นี่คือ ข้าพเจ้าทราบเป็นของใดแล้ว เทียหงตระหนกจนปากอ้าตาค้างมิอาจส่งเสียงทีตีห้วยไปที่ชนชาวริมปรารถนาจนแทบคลุมข้างถึงกับเป็นกรรมสิทธิ์ของนางได้ หลังจากข่มใจเป็นคู่ใหญ่นางจึงส่งเสียงว่า แต่เซี่ยวเหียบเป็นผู้มีพระคุณของสำนักเรา ข้าพเจ้าที่เป็นเจ้าสำนักขอมอบของนี้สมนาคุณท่านแต่ใส่ปากฝืนยิ้มกล่าว ของนี้เป็นที่ข้าพเจ้าจำต้องชิงมาให้ได้ หากเป็นเมื่อวานข้าพเจ้าต้องขอบพระคุณท่านสุดซึ้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าก็จะถูกพิษกำเริบปิดชีวิตแล้วของนี้ยังคงขอให้ท่านรักษาไว้ชั่วคราวหากแต้ใส่ปากโชคดีรอดตายต้องมีสักวันไปขอยืมของนี้จากท่าน และขอบอกกับท่านเป็นพิเศษเมื่อของนี้อยู่กับท่านอย่าได้สิทธิ์ในสำนักทราบจะประเสริฐสุดมิเช่นนั้นและเลิกเพียงชั่ววูบน่ากลัวจะเป็นชนวนเพศภัยทำลายชีวิต เรื่องที่สำคัญใหญ่หลวงป่านนี้ไหนเลยเพ่งพายแก่ผู้คนทราบได้แต่เสี่ยเหียบวางใจได้เต็มที่อย่างนั้นท่านกลับไปเถิด ท่านเล่า แต่ใส่ปากฝืนยิ้มกล่าว ข้าพเจ้าอาจจะตายตามป่าเขารกร้างได้ทุกเวลากับเรื่องเป็นตายร้ายดีของข้าพเจ้าท่านไม่ต้องห่วงกังวลสนใจขอให้ท่านถนอมตัว